ทำสวนยังไงให้ได้เงินล้านเร็ว หลายๆคนนะก็จะรู้สึกเลยว่าการที่เรามีอาชีพเป็นเกษตรกรชาวสวนชาวนาชาวไร่อะค่ะมันจะค่อนข้างเหนื่อยเนาะแล้วก็ทำงานหนักมากๆเลยแต่ว่ารายได้ที่ได้มาเนี่ยมันไม่คุ้มค่ากับเงินทุนแล้วก็ แรงที่เราลงไปเลยอะอย่างเมื่อก่อนนะคะพ่อแม่ควีนโอค่ะก็ทำสวนมาโดยตลอดเลยค่ะควีนโอเองก็เห็นมาโดยตลอดแล้วก็รู้สึกว่าฉันไม่ได้อยากทำสวนเลยอะก็พยายามที่จะเรียนสูงๆเพื่อที่จะได้เอาตัวเองเนี่ยค่ะไปทำงานในออฟฟิศทำงานในบริษัทที่มีเงินเดือนสูงๆแล้วก็รู้สึกว่าสบายๆไม่ต้องมานั่งตากแดดแต่วันหนึ่งอะค่ะพอควีนโอกลับมาที่บ้านก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วอะการที่เราทำสวนอะมันมีโอกาสเติบโตมันมีโอกาสที่จะรวยได้ ดังนั้นนะคะควีนโอมีเคล็ดลับ2ข้อมาบอกค่ะชาวสวนก็รวยได้คุณจะต้องทำการตลาดและทำการขายให้เป็นค่ะ โดยปกติแล้วอะชาวสวนก็จะถนัดปลูกดูแลบำรุงรักษาไม่ว่าคุณจะปลูกอะไรก็ตามค่ะเป็นพืชเป็นผักหรือแม้กระทั่งเลี้ยงสัตว์เนี่ยค่ะก็เราก็จะลงแรงแล้วก็ลงเงินเป็นหลักนะคะเราก็จะต้องอาศัยพ่อค้าคนกลางเข้ามารับซื้อเราก็จะต้องอาศัยที่แบบคนเข้ามาในสวนแล้วก็เอาของของเราออกไปขายแต่เราอะค่ะไม่เคยที่จะเอาของของตัวเองเนี่ยเอาออกไปขายด้วยตัวเองเวลาที่เราเป็นชาวสวนน่ะเราไม่ได้เอาของออกไปขายเองเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราจะรู้สึกว่าเราอะโดนเอารัดเอาเปรียบเหลือเกินพ่อค้าคนกลางที่เข้ามารับซื้อเราอะเขาซื้อในราคาที่ถูกแล้วก็เอาไปขายในราคาที่แพงเขาก็บวกกำไรต่อกันไปเป็นทอดเป็นทอดแม่ค้า ก็ขายในราคาที่แพงกว่านั่นเป็นเหตุผลว่าแม่ค้าเขาขายเป็นค่ะเขากล้าขายและเขาทำการตลาดเป็นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีของของคุณดีมากๆเลยผลไม้ผักเนี่ยสดอร่อยแต่คุณทำการตลาดไม่เป็นขายของไม่เป็นโปรโมทไม่เป็นของที่คุณคิดว่ามีคุณภาพของที่คุณคิดว่าดีมันก็จะตายที่ปากของคุณเลยค่ะ ของดีของคุณนะคะก็จะไม่สามารถส่งต่อไปถึงผู้บริโภคได้ดังนั้นควีนโออยากจะให้คุณนะคะลองหาวิธีการโปรโมทนะคะสินค้าของคุณหรือว่าตัวตนของคุณสร้างแบรนด์ของคุณขึ้นมาก็ได้ค่ะอาจจะมีเปิดช่องทางในออนไลน์ต่างๆเช่น Facebook YouTube Instagram ลองดูนะคะว่า เราสามารถที่จะ ถ่ายภาพสวยๆ เอามาโปรโมท เอามาแบบว่าทำให้ผู้คนรู้จักมากขึ้น ไม่ได้อยู่แค่ในสวนของตัวเองอย่างเดียว จำเป็นมากๆ คุณต้องทำการตลาดให้เป็น และขายให้เป็น บางคนจะรู้สึกว่าก็ฉันขายไม่เก่ง ฉันพูดไม่ค่อยคล่อง แล้วฉันจะแบบทำยังไงฉันไม่กล้า ในโลกยุคนี้ค่ะ ถ้าคุณไม่กล้า คุณก็จะอยู่หลังเขา เหมือนที่ควีนโอ๋อยู่ หลังเขาตอนนี้ <laughs> เกี่ยวไหมคะ ฝากไว้แค่นี้ค่ะ วันนี้ควีนโอ๋ก็มาอยู่ในบรรยากาศภูเขา แล้วก็ท้องฟ้าสวยๆเนี่ยค่ะ มันก็เป็นการเพิ่มมูลค่าควีนโอ๋เอาตัวเองออกมาสร้างแบรนด์ควีนโอ๋เปิดเพจควีนโอ๋ Queen of Fruit ต่อให้ควีนโอ๋อยู่ที่ไหนควีนโอ๋ก็ขายของได้ ดังนั้นนะคะ อย่าลืมสำคัญมากๆ การตลาดและการขายค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย